สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทำอะไรนั่นน่ะ ทรงเหลงวะ
โอเค
พ่วงบ่พ่อ พ่วงล้อบ่
ส่งไม่เด็กเหรอ
คืออะไร
แต่อันนั้นอ่ะ
ทำอันนี้แหละนะพี่น้อง
อะไรอ่ะ เออ
เอาขยับมา
อย่างกลัว ถ้าเป็นนี้ฮะ
อืม
เห็นแล้วมัน
เออเอากันทอง
ไม่ มันเหมือนเครื่องเครื่องอบกล้วยไอ้
อ๋อ
อะไรนะตากแดดอะนะ เหมือนแผงโซลาร์เซลล์อะ
อ๋อ ป้องกันได้
ดูแบบนี้นะ
ป้องกันได้มีเหรียญ
รอดูต่อไปนะคะ เอฟ ซี ว่ามันคืออะไรเนาะ
ได้เสียงนำด้วยวะ นี่ของเขานี่
หมาเห่าใคร
นี่ นี่สีแดงสีแดง
ก็แม่
นี่เห็น
อันน้อยของกัน
ป้องกันได้อันน้อย
มันไม่ติดบ่
เออเหรียญน้อยก็คือตู้ออกกันไหมเนี้ย
โอ้ ถ้าเอากันหลาย
อ๋อ อันนี้ตั้งหลาย อันนี้อย่างที่
ไม่ใช่
อย่างจริง
มันมาต่อโซนอ่ะ มัน
แน่
เอา เอฟ ซี นึกภาพออกหรือยังคะว่ามันคืออะไร
ไปงานนี้ค่อยไปงานต่อ
เอาเอาใส่ขาอีกแล้ว
ต่อไปได้ยังไง
อุ้ยหรือว่าทำตู้กับข้าวบ่
เข้านะ ที่กันอาม่านี่นี่ที่กันอา
บ่พ่อ
อาเมมันคือได้แต่ฟุตบอลค่ะ
ม่าแล้วมันอยู่บนเกาะนะ
พ่อไม่ได้เข้าไปในเมือง
อันนี้ได้แต่กอบ่พอ
ไม่มีไอเดียบอกไม่มี
อยากเล่นปิงปอง บอตีเป็นบอ เป็น
เล่นปิงปองแล้วมีเงินซื้อโต๊ะมันไหม
ไม่มี
โต๊ะมันแพง
เออไป
อยากได้บอลเล่อะ
ไหมล่ะ
วอลเล่ก็รอก่อนยังไม่ได้ไปเมืองเลย
กินผมอ่ะ หรอใช่แล้ว กลัวเจ้าเล่นไม่เป็น
มาต่อยจับอันนั้นช่วยพ่อหน่อยนะ
อันไหน
มาต่อยไปไหนไปจะไปไหน
ไม่คือร้านค้า
ไปซื้อหนังเค็มให้ยายหน่อยไป เอาสัก เอามาอม อุจจาระเด็ก
ซื้อ
หนังเค็มบ้านพี่จินตลาน่ะนะ
ประมาณอะไรวะ มาแล้ว
มาแล้วแหละ เอา
ขอด้วยยี่สิบ
เอาสักห้าเส้นนะ
จ้ะ
ไป ไป
มันเส้นละจากบาท
สิบบาทว่าเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าแม่มีไข่มดแล้ว
ค่ะ
เห็นมันห้อยแค่อัน
ตอนเย็นเราก็จะมีเมนูแล้วนะพี่น้องนะ อ่อมขี้เหล็กแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดนะใส่หนังนะคะ
เปลี่ยนมือจัดอันนี้
ตัวเท่ารักออกก่อนนะสิ
อ่าเด็กๆรอเตะบอลแล้ว
เบิ่งกันทำไมอะจ๊ะ
เด็กๆสามคน เด็กๆสามต่อหนึ่งสามต่อสองบ่ พอมาต่อยเตะกับเด็กๆไหม ให้แดดอ่อนๆก่อนเนาะ เตะไหมเตะไปข้างหน้า
เจ๊ไปข้างหน้า
ที่จริงมัน
เออ
บางเธอมันได้
มันล็อก
มันมันหาสิ มันอ่าน
เอา
แม่ก็จะมาเอากัน
ล็อกแล้วนึง
อ๋อของเดียวของเรา เตะกันนี่เห็นได้ถึงมาเลย
แล้ว
เอาอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลาง
ถ้าเอากับน้ำลายอ่ะ หลายโบเออ หลาย นั่น โคตรแน่ เอาไปเลย
ขอรถมีไฟ
อืมเตะไปข้างหน้า
เอ้าพอเอ๊ะ
เตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหน้าอยู่
เอา ได้อันเดียวบอกอันนี้คืออะไรอะเฉลย โอ้แน่นดี เอาผ้าเขียวมาใส่ทีนี้
ไอเดียบอกให้ตัดตัวนี้ออก
ตัดตรงไหนออก
ไอเดีย
เรียกเรียก
ไอเดีย ไอเดียเอ้ยเนาะ
ตัดอันไหนออก
นั่นน่ะ
เออใช่ต้องตัดออก
ตัดออกบ่าข้างหน้าเลยน่ะ
ประตูนะคะ ประตูเขาเรียกอะไรนะ
ไปออนแล้วเนาะ
ทำโกเนาะ เอาไปหาเก็บเหล็กไหมพ่อแม่ เอาอันเดียวบ่ประตูน่ะ บ่
มันว่าเราเลยมันดังเลย เอ๊ะมันว่าเราเลยจะเอาไม่ได้
นู่นเหล็กนะลูก มันมีอันเดียวมันก็ไม่ใช่แล้วเนาะ
มันไม่ได้ง่าย แต่มันมาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ไม่
ทำโกฟุตบอลนะพี่น้องนะ
ตอบมา เรื่องอะไรเรื่อง น่าจะ
ฮะ เอามีดสิลูก เอามีดมาตัด นี่นี่มีดนี่ นี่นะคะเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรตะข่ายอ่ะ อ่าตะข่ายเขียวเขียวนะ
ก็ต้องไปเอาเป็นเป็นโกเหรอ
ใช่
ไม่ค่อยเองตะไคร้
อืมไอเดียบอกไอเดียจะทำตะข่ายช่วยพ่อ
เอามีดนะ มันก็หมดแก๊สพ่อเลยเนาะ
นี่มันมีดสองคมนะเออใช้ได้เหมือนกัน <laughs>
อ้าวอันนั้นไม่เป็นโก
วันนี้คงได้โกอันเดียวนะลูกเนาะ
ดึงไหม
คงได้ประตูฟุตบอลอันเดียวเนาะไอเดียเนาะ เพื่อนบอกจะมาวันไหนนะ
ถ้าเสร็จจะมา
เสร็จก็มาบอก
ดีสิ
เย็บบอกวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เขาจะเอ็ดเองเนาะ
ไอเดียจะเอาอะไรมาเย็บ
ข้างข้างมันนี่แหม
ข้างๆไม่ใส่หรอ อ่ารอลูกก่อน
ไม่ได้สุดแต่เออจะเห็นดิ ว่าก็ไม่มีอะไร
ตัวนี้เลยป่ะ
พ่อก็พับให้มันหนาๆหน่อยจะได้ยิงสกรูไม่ขาดเออพับเหมือนไอเดียพับนะ
นี่เย็บตรงนี้นี่ เห็นไหม หนาไหม
ว่าทำอะไรเนาะ มันเป็นลักษณะแปลกๆนะ
มันรู้โต้งเสื้อป๋า
งานคนเหมาะอยู่
เออพอเลิกเตะฟุตบอลก็ไปใส่ปลานะไอเดีย ใส่ปลาที่ห้วยนะนะ เนาะลุงนี่เนาะ
นี่ครับ ตะข่ายใส่ปลาครับ
มันอยู่ไหม
เขาบอกมันหา
พี่ซี
เก็บเอาฝาอันนี้สิลูก
เอาเอาเอาฝามา
นี่ตะข่าย ตะข่ายดักปลา
ฝาเครื่องดื่มน่ะฝาขวดเครื่องดื่มนะแม่ พ่อเอาไปทิ้งไหนหมด มันยิงไม่ได้แต่
นี่ได้มัน ยกไปหา
เออเอาเชือกฟางนะดึงมาเยอะๆลูก
นอกจากหาเอาเล็กแค่น้อยๆมันปักเออ ยิงลงไป
อะยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ